สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมมีรถ Smart Cab มาแนะนำเข้าใหม่ สอง คันนะครับผม ทั้ง สอง คันนี้นะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นหน้าหมูป่าแล้วนะ เป็นป้ายฟ้านะครับ ป้ายฟ้านะ จดนั่ง สอง แถวนะครับผมตัวนี้นะ ต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อเป็นเงินสดแล้วเนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นป้าย กระบะบรรทุกแบบปกติก็ได้นะครับ เป็นป้ายเขียวก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับผม พอมันเป็นป้ายฟ้าปุ๊บเนี่ยข้างหลัง มันก็จะเป็น หลังคาทรงกระดองเต่าแบบนี้ แล้วมันก็จะมีที่นั่งไว้สำหรับ บรรทุก ผู้โดยสารหรือว่าบรรทุกคนนั่นเอง ขนคนนั่นเองนะครับ แบบเนี้ย นี่จะเป็นแบบนี้ เบาะ ตรงเนี้ยลูกค้าสามารถที่ยก พาดไว้ข้างๆก็ได้นะครับ เนี่ยซ้ายขวาพาดไว้ได้นะครับผมเพื่อ ขนสัมภาระคือหรือว่าขนของก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้า กังวลใจก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็นป้ายสีเขียวก็ได้นะครับ ก็คือเป็นกระบะบรรทุกแบบปกติ ภาษีก็จะถูกกว่าอย่างป้ายฟ้าเนี่ยภาษีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเป็นป้ายเขียวกระบะป้ายเขียวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ คันนี้สวยทั้งสองคันสวยเลยนะเป็นป้ายฟ้าทั้งคู่ ออกตัวก่อนที่แซม มาแนะนำมารีวิวเนื่องจากว่า กลุ่มเนี่ยแซมมองว่า ขายไม่แพง สองคันนี้อันนี้มุมมองแซมนะแซมว่าขายไม่แพง ได้ปีใหม่ๆรถสวยๆรถเดิมๆด้วยเพราะว่าอย่างปลายปีที่แล้วมันมีสีขาวเข้ามาเนาะ แบบนี้เลยป้ายฟ้าสีขาว ไม่เยอะกว่านี้ด้วย นะครับที่แซมขายไปเนี่ยสามแสนต้นๆเอง ซึ่งแซมมองว่าไอ้สองคันเนี่ยก็คิดว่าราคาน่าจะ ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่ามันปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันป้ายฟ้าเหมือนกัน นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับซื้อแล้วไปเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของ โครงสร้างตัวรถแซมดูแล้ว ไม่มีประเด็นอะไรทั้งสองคันนะครับมาเดี๋ยวดูไปพร้อมกันได้ได้ได้ใหม่หน้าใหม่ด้วยหน้าหมูป่า ปียี่สิบนะครับปียี่สิบนี่ ไฟหน้าสวยๆใสๆเลยเดี๋ยวสติกเกอร์สะท้อนแสงนี้เดี๋ยวลอกออก เก็บงานให้สวยๆเลยนะครับนี่ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะย้อนแสงมากเลย นะครับมาดูฝากระโปรงก่อนนะฝาเดิมสวยๆเห็นไหม ฝาสวยนะครับ สติกเกอร์ ใสๆสวยๆเลย แน่ดูหัวน็อตเนี่ย ไม่ขยับ โลโก้โตโยต้านะครับแก้มอะไรสวยงาม นี่สวยงามเลยดูคานไม่เงาสวย นะครับสวยนี่ ตัว R นะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำสวยนะครับตัว L เนี่ยถามแบตเตอรี่สวยไม่สนิมเห็นไหม แผ่นเพจเนี่ยสวยงามนะครับนี่ November ปีสองสิบสติกเกอร์มกสวย แล้วก็เนี่ยแก้มสวยนะครับ ดูเนี่ย สวย นะครับ หน้าก็เดิมๆนะครับสวยเลย อ่ะให้ดู อ่ะนี่ นี่ ห้าสองสามสองคันนี้เลขไมล์แสนสี่หมื่นหกพันกิโลเมตรนะยางดันลอป ปียี่สิบสี่นะครับแซมดูแล้วปีสองพันยี่สิบสี่นะ กระจกก็ พับมือนะครับ ดู นี่ปรับไฟปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับมือนะ กุญแจครบด้วยเห็นไหม เนี่ยไมล์แสน สี่หมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับ เนี่ยภายในยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ นี่กุญแจรีโมทก็ครบ แถมได้เป็นเกียร์เดินหน้าหก speed แล้วนะนี่เห็นไหมเกียร์หก speed นะหน้าจอ เป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยนะ แอร์ก็เป็นแบบมือหมุนปกติ สวยบอกเลยสวย ดูโครงสร้างเห็นไหม สวยนะโครงสร้างเขาคมมากเนี่ย สวยงามนะครับ ดูเห็นไหมสติกเกอร์เตือนหนีประตูต้องมีนะประตูเดิม ไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ดึงดูนี่ เห็นไหม สวยงามนะ เดี๋ยวตรงนี้แซมเก็บงานอะไรให้รับรองหล่อ นะครับพร้อมหล่อแน่นอนนะครับ ลูกกระบะชัดเจนนะเห็นไหมรอยอาร์ค เห็นไหมอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ชัดเจนละมีแน่นอนนะครับ อ่ะดูคัสซีหน่อย อ่าแซมเปิดไฟหน่อยเดี๋ยว อ่ะดู เห็นไหมคัสซีไม่สนิมเลยเห็นไหมเนี่ยสวยงามนะไม่มีสนิมเลยคัสซีสวยนะครับ ดูหน่อยเนี่ย เห็นไหมไม่สนิมเลยท่อเสียขาว นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกเนาะ ในส่วนของ เบาะ เนี่ยมันพับได้ เนี่ยมันยกยกแล้วก็พับไปเนี่ยมันจะมีตัวตัวเกี่ยวอยู่เนี่ยเบาะเอาออกได้เราไว้ขนคงขนของได้นะครับขนของได้นะต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่า ห้ามขนของนะขนได้ปกตินะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวก็ได้เลยเอาเบาะออกแค่นั้นเองนะครับ นี่ชัดเจนนะสวยงามนะครับอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยตะเข็บสวยคม สี่ อาร์ ต่างๆคมนะครับเนี่ยเดิมสวยๆนะครับ นี่ อ่าดูคัสซีเนี่ยสวย เห็นไหมลูกกระบะก็มีนะครับ อ่ะ ดู อืมมาเห็นไหม อืม อ่ะดึงดูนี่หน่อยโอ้โห คมมากนะครับสวยงามนะครับ สติกเกอร์เตือนหนีบประตูก็มีนะครับประตูไม่เคยถอดเหมือนกันเห็นไหมหัวน็อตสวยชัดเจนนะครับ เนี่ยสวยงาม นี่อุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ให้ไปหมดนะ สำเนารถนะครับสำเนารถมันเป็นปี สองพัน ยี่สิบสอง พอเป็นป้ายฟ้าเห็นไหมครับมันจดนั่งสองแถวนะครับ นี่ สองพันสี่ร้อย ซีซี อาคเนย์แคปิตอลซื้อสดเท่านั้นนะครับป้ายฟ้าระดับสองไม่ชื่อลูกค้าเลยนะครับผมต้องซื้อสดเท่านั้นนะ นี่คันแรกละ คันนี้สวย ไมล์แสนสี่หมื่นหกพันอีกคันหนึ่งนะครับไมล์มากกว่า สองหมื่น กิโลเมตร ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่น หกพัน กิโลเมตรสำหรับคันนี้นะก็สวยเหมือนกันนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรเรื่องโครงสร้าง สวยงามนะครับสวย นะ เนี่ย สวยงามนะเนี่ย เห็นไหมโลโก้โตโยต้าชัดมากแก้มอะไรสวยเหมือนกัน นะครับคานไม่เงาเช่นกันนะครับ น็อตคานสีดำคมคม สติกเกอร์หม้อน้ำตัว L ชัดเจนนะ ฐานแบตเตอรี่สวย นี่แผ่นเพจ สติกเกอร์มอกหัวน็อตสวยงามนะครับ อ่าสวยนะ อืมปิดก่อน มาเห็นไหม นี่ คันนี้ยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันนะครับ แซมเช็คละ ปี ยี่สิบสี่ ไหนวะนี่นี่นี่อยู่นี่นี่นะอยู่นี่ นะครับ ก็เป็นหน่วยงานเดียวกันนะครับ Smart Cap เปิดได้เหมือนกันนะครับ กุญแจคันนี้ก็ครบนะครับกุญแจคันนี้ สองดอกเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ เนี่ยหก speed เหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหรือว่าคัสซี ก็แน่นๆนะครับเหมือนกันไม่มีประเด็นอะไรนะ สติกเกอร์เตือน ไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะครับ อันนี้น่าจะไม่เห็นแน่เลยอ่ะเนี่ย รอยอาร์คอะไรอยู่เนี่ยจับไปมันจะสะดุดสะดุดนะครับ อ่ะ ดูคัสซีหน่อยอ่า อ่ะดูหน่อยอ่ะ ไม่สนิมนะไม่สนิมนะไม่สนิมนะอืม อืม เหมือนกันนะ ปึ๊บอ่ะ ตะเข็บอะไรสวยงามเหมือนกันเลยนะครับสวยงามเหมือนกันนะ อืม นี่ก็รอยอาร์คชัดเจนนะครับ รอยอาร์คอยู่ นะ อืมนะ มีสติกเกอร์เหมือนกันเป๊ะนะครับ ประตูแคปสวย ประตูแคปสวยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุสวยงามนะครับ ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะสำนักรถปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ นี่ สองศูนย์สองศูนย์ ภาษีป้ายฟ้านะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นป้ายสีเขียวนะ กระบะบรรทุกจะอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เปลี่ยนได้นะครับ แสดงว่าราคาน่าสนใจแน่นอนนะ ก็เลย ถือโอกาสมารีวิวรถให้ดูนะครับว่ามีเข้ามานะครับ สำหรับสองคันนี้เป็นหมูป่าสมาร์ทแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี ยี่สิบ นะ ไมล์แสนสี่หมื่นหกกับไมล์แสนหกหมื่นหก นะครับ รอราคากันนิดนึงนะ ส่วนในระหว่างรอราคาใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ เดี๋ยวจัดส่งไปให้นะ โอเค คลิปนี้แซมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแคปสองคันนี้ป้ายฟ้านะครับ ไปแล้วทุกคนนะ เออลืมบอกไปรถคันสองคันนี้จอดอยู่ที่โกดังสาขาเทพารักษ์นะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ